สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเย็นวันศุกร์นะครับ แอป WORKOUT นะครับผม วันนี้ เราออกกำลังกายท้องนะครับ วันนี้ทุกคนเตรียมตัวให้เรียบร้อยนะครับ กางเบาะให้เรียบร้อย วันนี้ไม่ต้องมีรองเท้าก็ได้นะครับ เพราะว่ามีแต่ท่านอนครับผม โอเค นอนลงไปครับผม โอเค ยืดแขนเหนือหัวครับ สองข้างเหนือหัวผ่อนคลายร่างกายลงไป โค้ชนอนรอนะครับ ใครพร้อมแล้วนอนรอเหมือนกัน โอเค ถ้าไม่ดูวิดีโอก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าฟังเสียงโค้ชนะครับ โค้ชจะอธิบายท่าทางเสมอ โน้มเข่าทั้งสองข้างไปทางด้านขวาเล็กน้อยครับ ไปให้ไกลที่สุด แต่ว่าโฟกัสให้แผ่นหลังติดพื้นตลอด สลับข้างไปข้างซ้ายครับ วันนี้เราจะยืดหลังก่อน สลับไปข้างขวาครับ วันนี้เรามี4ท่า ท่าละ5เซตนะครับ สลับข้างครับ โอเค เหยียดขา ยืดแขนยืดขาออกจากกัน ให้ความรู้สึกว่าร่างกายเราถูกยืดออกนะครับ โอเค ต่อไปครับผม มือวางไว้ข้างลำตัว ท่าแรกของเราคือท่าโททัชนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าโค้ชสามารถแตะข้อเท้าตัวเองได้สบายๆใช่ไหม แต่ว่าขอขยับออกไปเล็กน้อยครับ ให้รู้สึกว่าต้องเอื้อมไปแตะข้อเท้าตัวเองนะครับ ท่านี้โค้ชขอ 24 ครั้งทั้งหมด 5 รอบครับ นับ 1 2 ไปเลยครับ เตรียมตัวครับ 5 4 3 อย่าส้นเท้าใกล้เกินแบบนี้นะ แทบไม่ได้ขยับเลย ขยับออกไปหน่อย 24 ครั้งครับ 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 ท่าแรกวอร์มๆก่อน 6 7 8 9 20 อีก 4 ครั้ง 1 2 3 และ 4 ใครว่าท่านี้สบายครับยกมือ ถูกต้องครับ ท่านี้ไม่ยากเกินเลยจัดมาอยู่ท่าแรกครับ พักอีก 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 และ 4 โอเค ครบแล้วครับ 24 รอบที่ 2 พักอีก 10 9 8 7 6 5 เตรียมตัว 4 3 2 1 ไปครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 อีก 1 2 3 และ 4 พักอีก 10 9 8 7 รอบที่ 3 ผ่านไป รอบที่ 4 ครับ 6 5 4 3 2 1 ไปครับ 1 2 3 4 5 6 7 แตะให้ถึงข้อเท้าตัวเอง 9 10 1 2 3 4 นับด้วยกัน 5 6 7 8 9 20 อีก 4 ครั้ง 1 2 3 และ 4 เหลือรอบสุดท้ายครับของท่านี้ พักอีก 10 9 8 7 6 5 เตรียมตัว 4 3 2 1 ไปครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 อีก 1 2 3 และ 4 โอเค วันนี้ทินท่าง่ายๆนะครับทำบนที่นอนก็ได้นะครับผม แค่เราเพิ่มจำนวนครั้งความยากก็จะมากขึ้น ท่าที่ 2 ครับ เราจะทำ dead bug นะครับ สลับอย่างนี้นะครับ ทุกคนยืดแขนขวาขึ้นไปเหนือศีรษะแบบนี้ และตั้งเข่าขวาขึ้นมานะครับ ยกหัวขึ้นมา เราจะสลับแขนกับขาไปทางเดียวกันนะครับและยกหัวขึ้นมา จะมีส่วนเดียวที่แตะพื้นก็คือส่วนหลังครับผม สลับกันซ้ายขวานับ 1 2 ไปเลยนะครับ เราทำทั้งหมด 20 ครั้งทั้ง 5 รอบนะครับ เตรียมตัว ขาไม่แตะพื้นนะครับ 5 4 3 2 1 สลับกันไป 1 2 3 20 ครั้งเอง 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 20 โอเค พักอีก 10 9 หายใจให้ทันนะครับ 8 7 6 5 โฟกัสให้หลังแนบพื้นตลอดนะครับ อย่างแรกคือเป็นการทำท่าที่ถูกอย่างที่2ก็คือลดอาการบาดเจ็บนะครับ อีก 3 เตรียมตัว 2 รอบที่ 2 ครับ 1 and go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครบแล้วครับ รอบที่ 2 พักอีก 10 9 8 รอบที่ 3 ครับ เตรียมตัว 7 6 5 20 ครั้ง 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อีก 10 ครั้ง 1 2 3 4 5 ยกหัวขึ้นมาด้วย 6 7 8 9 20 โอเค พักอีก 10 9 8 7 6 รอบที่ 4 ครับ 5 4 3 2 1 ไปครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 โอเค ยอดเยี่ยมครับ พักอีก 10 รอบสุดท้ายครับ รอบที่ 5 9 8 7 6 5 4 3 เตรียมตัว 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 20 เยี่ยมยอดครับ พัก 30 วินาที เตรียมตัวสู่ท่าต่อไป Leg raise ค้างไว้ 30 วินาทีทั้งหมด 5 รอบครับ ท่าต่อไปแค่ยกขาขึ้นมาแบบนี้ครับและแกว่งแขน ทำต่อเนื่อง30วินาทีครับ5รอบครับหายใจตลอดนับไปด้วยกัน เตรียมตัวพักอีก10 9 8 7 6ยกหัวขึ้นมา5 4ยกขาขึ้นไป3 2 1เริ่มแกว่งแขน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขาไม่ตก1ขาชี้ตลอด4 5 6 7 8 9 20 1 2ขมับพุงไว้5 6 7 8 9และ30พักอีก10 9 8 7 6 5เตรียมตัว4 3 2 1รอบที่2ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8นับด้วยกัน9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9และ30โอเคท่านี้เหนื่อยใช้ได้นะครับ พักอีก10ทุกคนโฟกัสให้ขาตัวเองชี้ไป ตั้งฉากกับพื้นนะครับชี้ไปเหนือฟ้าเลยอย่าให้แบบเอียงอย่างนี้เอียงอย่างนี้ ไม่เอาชี้ขึ้นไปบนฟ้าให้ได้ อีก5รอบที่3ครับ4 3 2 1ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 30โอเค เหลืออีก2รอบครับ พักอีก10 9 8อันนี้ท่าที่3แล้วเนาะ7 6 5 4 3รอบที่4ครับ2 1ไป1 2 3 4 5 6 7 8ขาชี้ขึ้นเสมอ1 2 3แกว่งทั้งท่อนแขนครับไม่ใช่แกว่งแค่มือ6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9และ30เหลือรอบสุดท้ายครับ พักอีก10 9 8 7 6 5เตรียมตัว4 3 2 1ไปรอบสุดท้าย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9และ30โอเคเก่งมากครับผม ท่าสุดท้ายครับเป็นท่า shark ครับเป็นท่ายืดกล้ามท้องและดึงหลังขึ้นมานะครับ เป็นท่าออกกำลังกายหลังเนาะ10 ครั้งนะครับท่าสุดท้ายโค้ชขอ10 ครั้ง5 รอบนะครับอย่างนี้1 2อย่างนี้3ยกอกขึ้นมา เตรียมตัว อีก10 9 8 7 6 5 4ยืดแขนออกไป3 2ท่าปลาฉลามครับ1แอนกด1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10โอเค พักอีก10 9นะครับท่านี้อีกชื่อว่า Superman Plank นะครับ8 7 6การออกกำลังกายหลังช่วยทำให้ แกนกลางลำตัวเราแข็งแรงขึ้นนะครับเราจะไม่บาดเจ็บจากการออกกำลังกายใดๆอื่นๆเลยนะครับ อีก3เตรียมตัว2 1ไปรอบที่2 1 2 3รู้สึกเมื่อยหลังไหม4 5 6โดยเฉพาะหลังล่างนะครับ7 8 9และ10สำหรับโค้ชโฟนนะครับท่าที่สุดท้ายท่าสุดท้ายนี่ยากที่สุดละ <laughs> พักอีก10 9 8 7 6 5 4เตรียมตัว3 2 1ไปครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ขาต้องลอยจากพื้นด้วยนะ เพื่อทำให้อกดึงขึ้นง่ายขึ้นนะครับ อีก5 4เตรียมตัวรอบที่4ครับ3 2 1ไป1 2 3 4ใครไม่ชอบท่านี้โค้ชขอให้เปลี่ยนใจและฝึกทำนะครับ7 8 9และ10ฮู้ อันนี้เหนื่อยจริงนะครับ <laughs> อีก10 9 8 7รอบสุดท้าย6 5 4 3 2 1ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9และเยี่ยม10 ครั้ง ฮู้ยืดกันครับอยู่ในท่าชายโพส ยืดแบบนี้ จากวันพุธใครเมื่อยก้นบ้างครับเขาชวนเมื่อยก้นมากเลยจากวันพุธถ้าเราเมื่อยเราคือเพื่อนกันโอเค cat cow pose ครับหายใจเข้าแอนอกแอนก้นขึ้นไป หายใจออกคูตัว หายใจเข้าแอนอกแอนก้นยืด มองขึ้นสู่เพดานหายใจออกคูตัว และสุดท้ายหายใจเข้าแอนอกแอนก้น มองขึ้นสู่เพดาน หายใจออกคูตัว และตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ เย้ ชวนเช็คกันครับผม อีก5เปิดกล้องให้เรียบร้อยนะ4 3 2 1 say cheese แล้วเราเจอกันใหม่ครับวันเสาร์ขออภัย วันเสาร์เรามี activity พิเศษเราเปลี่ยนนิดนึง เจอกันวันอาทิตย์ครับผมบ๊ายบายครับ